โอเค เริ่มต้นนะครับ ให้เราทำการล็อกประตูก่อนเพื่อไม่ให้ประตูเกิดการเคลื่อนไหวทั้งสองอันเขาเรียกล็อกกลางไว้บางประตูมันจะมีตัวน็อตไปตัวที่เป็นตัวล็อกกลางครับ เราล็อกไว้ให้ประตูเคลื่อนก่อนนะ จากนั้นแล้วครับ เราใช้ตัวนี้ก็เรียกว่าตัว HAP นะครับ ดึงกาวออกมา ตัว HAP เนี่ยจะหนาประมาณ 1.5 เซน ฉะนั้นแล้วตัวนี้ของเราอ่ะได้บางสุดที่ 1.5 เซนนะครับ ที่เราสามารถติดตั้งตัวอุปกรณ์ D7X ได้ จากนั้นที่เราแกะมาปุ๊บ ได้แถบกาวแล้วเราก็ยึด จะด้านตรงนี้จะกลางประตูเลย หรือจะด้านบนสุดเลยก็ได้ อันนั้นตามใจไม่มีผลอะไรนะครับ หลังจากที่ยึดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ลองทดสอบดูก่อน เราปล่อยล็อกก่อน ปล่อยล็อกเสร็จแล้วเราก็ลองแปะดู นะครับ แปะดูปุ๊บ ให้ นิ้วกดดูก่อน ให้ช่วงขอบประตูกับตัวเนี้ย มันมีความใกล้กันแต่ห้ามชนกันนะครับ สามารถเปิดได้โดยที่ไม่ถูกัน ห่างสักประมาณมิลนึงก็ได้พอละ เพียงพอละ หลังจากที่เรากดกาวไปแล้วครับ เราก็ใช้น็อตตัวนี้ยึดเข้าไป ลืมบอกไปเรื่องหนึ่งครับ การทำงานก็ ควรจะล็อกประตูก่อนให้สองข้างมัน เพื่อไม่ให้ประตูมันเขยื้อนเราจะได้ติดตั้งตัวนี้ได้ง่ายขึ้น นะครับ แล้วเราก็ใส่น็อตให้เต็มให้ดีก่อน หลังจากที่ยึดน็อตจบแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ ทำการเช็คก่อนว่าเราทำเป๊ะไหม ใส่ล็อกมา ต้องไม่ชนกัน ตรงนี้นะครับ ไม่ชนกัน ถือว่าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแล้วตัวนี้ครับ เราเรียกว่า wireless lock ตัวนี้เป็นตัวไร้สาย wireless lock ปุ๊บ เราก็ใส่ฐาน อันนี้แนะนำของ Double Pound นะครับ เป็นฐานชาร์จ ซึ่งจะทำให้ตัวเขาเรียกว่าตัวนี้คุณสามารถใช้งานได้นานขึ้นกว่าเดิมประมาณ 2 เท่าตัวครับ สามารถที่จะใช้งานได้จากเลยเกินเลย10 ปีเลยนะครับ พอเราเรียบร้อยแล้วตึ๊ดๆใช้งานได้แล้ว ล็อก เรียบร้อย เราก็ทำการทดสอบครับ พอตัวนี้มันอยู่ใกล้ๆกับตัวนี้มันจะทำการล็อก คุณเห็นไหมครับตรงนี้จะล็อกปุ๊บ จากนั้นแล้วเราก็ลองดูครับ ให้อยู่ตรงกลางพอดีขยับขึ้นลงดูก่อน ขึ้นลงหน้าหลังนิดนึง แล้วเราก็เช็คให้มันตรง จำไว้นะครับ ตรงนี้ให้พอดีกับขนาน ช่วงขอบใน ช่วงเคลียร์ในตรงนี้ให้พนานให้พอดีกัน เราลองล็อกดูก่อน แล้วก็ เราอาจจะใช้ตัวรีโมทช่วยทีหนึ่ง เพื่อให้มันปล่อยล็อก แล้ว test เลยครับว่าตัวเนี้ย เขาไม่กินกัน ถ้าเขาไม่กินกันปุ๊บจบละ เราก็ทำการยึดด้วยน็อต4ตัว ที่ให้มาในกล่องนะครับ เข้าไป ถ้าตรงนี้ของลูกค้าครับ มันมีกว้างแค่ 1.5 เป็นแบบขอบบางเลย ใช้ได้นะครับ เริ่มต้นที่ 1.5 ได้ เป็นการยึดน็อตเพียงแค่ 2 ตัว ถ้าลูกค้าเป็นขอบหนาประมาณตรงนี้เหมือนของเราครับ สามารถยึดน็อต2ตัวได้ก็ให้ยึดน็อต2ตัวได้เลยครับ ค่อนข้างง่าย ตรงนี้เรายึดง่ายๆก่อนนะครับ เพื่อทดสอบ จากนั้นแล้วเราก็ติดตั้งตัวนี้ อันนี้อยู่ในคลิปของ D5X ได้เลยนะครับ เพราะใช้ตัวเดียวกันได้ ตัวนี้ที่พิเศษกว่าก็คือตัวปลดล็อกแบบไวเลสครับ ตัวนี้ก็ง่ายๆครับ อยากติดไหนก็ติดเป็นกาว ก็สามารถกด แบบ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยล็อก อันนี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้ว ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัติครับ ก็จะล็อกเองอัตโนมัติ พอเขาล็อกเสร็จแล้วเนี่ย ประตูซ้ายขวาจะล็อกแบบเพื่อนคู่เลยครับ สักครู่นะครับ ติด นะครับ ไม่สามารถเปิดประตูได้แล้ว ตอนนี้ครับ อยากเปิดประตูก็กดปลดล็อกตัวนี้ได้ เท่ากับเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ